Good morning ทุกคนนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้เราจะมา burn ไขมันยามเช้านะคะ ใช้เวลา 25 นาทีค่ะ เป็นรูทีนที่ดาวแนะนำมากๆเลยนะคะ ยิ่งเราทำตอนที่เราท้องว่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ burn ไขมันได้ดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าร่างกายเราจะได้ใช้เวลาที่จะแบบใช้ไขมันเก่าๆนะคะ ในการออกกำลังกายเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราสามารถทำตอนที่เราจะไป เรียนหรือว่าไปทำงานได้นะคะ เพราะว่าใช้เวลาไม่เยอะเราทำเสร็จแล้วเราก็อาบน้ำแต่งตัวได้นะคะ เป็นคลิปที่ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่กระโดดไม่ได้นะคะ ถ้ามีท่าที่กระโดดเนี่ยให้ทำเป็นท่าเขย่งเอานะคะเขย่งปลายเท้าเอาแบบนี้นะคะ ก็ถ้าพร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำท่าออกกำลังกาย 3 เซตด้วยกันนะคะ มาเริ่มที่เซตแรกเลยเนาะท่าละ 40 วินาทีนะคะ มาท่าแรกค่ะ เริ่มจากท่านี้เลยนะคะก้าวขาขึ้นไป จับเปิดแขนนะคะ กลับมานะคะ ถอยก้าวเปิดแขน หายใจออกตอนเปิดแขนนะคะ ออกงานตอนเช้าเนี่ยคือมันสดชื่นมากๆเลยนะคะทุกคน จะทำให้เราแบบว่ามี energy ระหว่างวันด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าออกตอนเย็นแล้วมันเหนื่อยมันล้าจากการทำงานนะคะ ดาวแนะนำเลยให้ทำตามคลิปนี้ทุกเช้าก่อน เนาะ โอเค ต่อไปนะคะ plank ค่ะ plank เสร็จปุ๊บนะคะ ถอย ทำไวๆนิดนึง นะคะแบบนี้ วันนี้จะพาทุกคน burn ไขมันเก่านะคะ ใครที่มีไขมันสะสม คลิปนี้ตอบโจทย์มากๆเลย จะได้ค่อยๆลดนะคะทำตอนท้องว่างดีที่สุด ท่าต่อไป plank เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสลับข้างนะคะ แบบนี้นะคะเป็น side plank หายใจออกตอนยกมือ รับความสดชื่นในยามเช้านะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำสิ่งดีๆนะคะด้วยการรักร่างกายของเรานะคะ ต่อไปมาเข้าสู่โหมดการเบิร์นไขมันนะคะ นี่ค่ะ กระโดดนะคะ เคอร์ซี่กระโดด ใครไม่ไหว เขย่งเท้าพอ หายใจออกตอนกระโดด มาอีก10 วิ ทำแรกๆอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะแต่ถ้าเราทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกแข็งแรงขึ้น ทำได้เยอะขึ้นนะคะ ท่านี้นะคะเปลี่ยนข้าง สุดท้าย โอเคต่อไปนะคะ butt kick แทงเข่า butt kick ยกมือนะคะแทงเข่า ยกมือ แทงเข่า ทำแบบไวๆนะคะ เน้นการ burn อย่าลืมชกมือขึ้นด้วยนะคะ ดีมากค่ะชกขึ้นยกเข่า ยกเข่า ชก หนักแน่นนะคะ หายใจออกตอนชก โอเคสลับข้างนะคะ ชก ยกเข่า สู้ๆมา ต่อ ยกขึ้นมา ยกเข่า สูงๆยิ่งดีนะคะ วันนี้ได้ทั้งล่างเลยค่ะ เป็นท่าคอมโบนะคะ ทุกท่าบริหารทุกส่วน แขน ไหล่หน้าท้องเอาให้หมด จะได้ไม่เสียเวลานะคะทำคลิปเดียวได้ทุกที่ทุกทางนะ โอเค ต่อไปท่านี้แอบเหนื่อยนะคะ jump squat ใครที่ไม่ไหวขึ้นมาแค่นี้พอใครที่ไหว กระโดดไปด้วยกันไป เวลาลงด้วยปลายเท้า จะได้เซฟเข่า40 วิ อดทน ทำให้ได้ อีกนิดเดียว สุดยอด ต่อไปนะคะ Mountain Climber ไป ท่ารองสุดท้ายแล้วนะคะของเซตนี้ โอเค ต่อไปนะคะ ลุกขึ้นมา ก้าวชิดนะคะพร้อมกับชกไปข้างหน้า ท่าสุดท้ายแล้วมา เบิร์นไขมันเต็มที่ ไขมันเก่าๆต้องออกไปนะคะ มาท่าแรกค่ะ เริ่มจากท่านี้เลยนะคะก้าวขาขึ้นไป จับเปิดแขนนะคะ กลับมานะคะถอยก้าวเปิดแขนหายใจออกตอนเปิดแขนนะคะ ออกงานตอนเช้าเนี่ยคือมันสดชื่นมากๆเลยนะคะทุกคน จะทำให้เราแบบว่ามี energy ระหว่างวันด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าออกตอนเย็นแล้วมันเหนื่อยมันล้าจากการทำงานนะคะดาวแนะนำเลยให้ทำตามคลิปนี้ทุกเช้าก่อน เนาะ โอเคต่อไปนะคะแพลงค่ะ แพลงเสร็จปุ๊บนะคะถอย ทำไวๆนิดนึง นะคะแบบนี้ วันนี้จะพาทุกคนเบิร์นไขมันเก่านะคะ ใครที่มีไขมันสะสม คลิปนี้ตอบโจทย์มากๆเลยจะได้ค่อยๆลดนะคะทำตอนท้องว่างดีที่สุด ท่าต่อไป แพลงเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสลับข้างนะคะแบบนี้นะคะเป็น side plank หายใจออกตอนยกมือ รับความสดชื่นในยามเช้านะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำสิ่งดีๆนะคะด้วยการรักร่างกายของเรานะคะ ต่อไปมาเข้าสู่โหมดการ burn ไขมันนะคะ นี่ค่ะ กระโดดนะคะ เคอร์ซี่กระโดด ใครไม่ไหว เขย่งเท้าพอ หายใจออกตอนกระโดด มาอีก10วิ ทำแรกๆอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะแต่ถ้าเราทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกแข็งแรงขึ้น ทำได้เยอะขึ้นนะคะ ท่านี้นะคะเปลี่ยนข้าง สุดท้าย โอเคต่อไปนะคะ butt kick แทงเข่า butt kick ยกมือนะคะแทงเข่า ยกมือแทงเข่า ทำแบบไวๆนะคะ เน้นการ burn อย่าลืมชกมือขึ้นด้วยนะคะ ดีมากค่ะชกขึ้นยกเข่า ยกเข่า ชก หนักแน่นนะคะ หายใจออกตอนชก โอเคสลับข้างนะคะ ชก ยกเข่า สู้ๆมา ต่อ ยกขึ้นมา ยกเข่า สูงๆยิ่งดีนะคะ วันนี้ได้ทั้งล่างเลยค่ะ เป็นท่าคอมโบนะคะ ทุกท่าบริหารทุกส่วน แขน ไหล่หน้าท้อง เอาให้หมด จะได้ไม่เสียเวลานะคะทำคลิปเดียวได้ทุกที่ทุกทางนะ โอเค ต่อไปท่านี้แอบเหนื่อยนะคะ jump squat ใครที่ไม่ไหวขึ้นมาแค่นี้พอ ใครที่ไหว กระโดดไปด้วยกันไป เวลาลงลงด้วยปลายเท้า จะได้ save เข่า40 วิ อดทน ทำให้ได้ อีกนิดเดียว ยอด ต่อไปนะคะ Mountain Climber ไป ท่ารองสุดท้ายแล้วนะคะของเซตนี้ โอเค ต่อไปนะคะ ลุกขึ้นมา ก้าวชิดนะคะพร้อมกับชกไปข้างหน้า ท่าสุดท้ายแล้วมา เบิร์นไขมันเต็มที่ ไขมันเก่าๆต้องออกไปนะคะ มาท่าแรกค่ะ เริ่มจากท่านี้เลยนะคะก้าวขาขึ้นไป จับเปิดแขนนะคะ กลับมานะคะถอยก้าวเปิดแขนหายใจออกตอนเปิดแขนนะคะ ออกงานตอนเช้าเนี่ยคือมันสดชื่นมากๆเลยนะคะทุกคน จะทำให้เราแบบว่ามี energy ระหว่างวันด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าออกตอนเย็นแล้วมันเหนื่อยมันล้าจากการทำงานนะคะดาวแนะนำเลยให้ทำตามคลิปนี้ทุกเช้าก่อน เนาะ โอเคต่อไปนะคะแพลงค่ะ แพลงเสร็จปุ๊บนะคะถอย ทำไวๆนิดนึง นะคะแบบนี้ วันนี้จะพาทุกคนเบิร์นไขมันเก่านะคะ ใครที่มีไขมันสะสม คลิปนี้ตอบโจทย์มากๆเลยจะได้ค่อยๆลดนะคะทำตอนท้องว่างดีที่สุด ท่าต่อไป แพลงเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสลับข้างนะคะแบบนี้นะคะเป็น side plank หายใจออกตอนยกมือ รับความสดชื่นในยามเช้านะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำสิ่งดีๆนะคะด้วยการรักร่างกายของเรานะคะ ต่อไปมาเข้าสู่โหมดการเบิร์นไขมันนะคะ นี่ค่ะ กระโดดนะคะ เคอร์ซี่กระโดด ใครไม่ไหว เขย่งเท้าพอ หายใจออกตอนกระโดด มาอีก10วิ ทำแรกๆอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะแต่ถ้าเราทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกแข็งแรงขึ้น ทำได้เยอะขึ้นนะคะ ท่านี้นะคะเปลี่ยนข้าง สุดท้าย โอเคต่อไปนะคะ butt kick แทงเข่า butt kick ยกมือนะคะแทงเข่า ยกมือ แทงเข่า ทำแบบไวๆนะคะ เน้นการ burn อย่าลืมชกมือขึ้นด้วยนะคะ ดีมากค่ะชกขึ้น ยกเข่า ยกเข่า ชก หนักแน่นนะคะ หายใจออกตอนชก โอเคสลับข้างนะคะ ชก ยกเข่า สู้ๆมา ต่อ ยกขึ้นมา ยกเข่า สูงๆยิ่งดีนะคะ วันนี้ได้ทั้งล่างเลยค่ะ เป็นท่าคอมโบนะคะ ทุกท่าบริหารทุกส่วน แขน ไหล่หน้าท้องเอาให้หมด จะได้ไม่เสียเวลานะคะทำคลิปเดียวได้ทุกที่ทุกทางนะ โอเค ต่อไปท่านี้แอบเหนื่อยนะคะ jump squat ใครที่ไม่ไหวขึ้นมาแค่นี้พอใครที่ไหว กระโดดไปด้วยกันไป เวลาลงด้วยปลายเท้า จะได้เซฟเข่า 40 วิ อดทน ทำให้ได้ อีกนิดเดียว สุดยอด ต่อไปนะคะ Mountain Climber ไป ท่ารองสุดท้ายแล้วนะคะของเซตนี้ โอเค ต่อไปนะคะ ลุกขึ้นมา ก้าวชิดนะคะพร้อมกับชกไปข้างหน้า ท่าสุดท้ายแล้วมา เบิร์นไขมันเต็มที่ ไขมันเก่าๆต้องออกไปนะคะ โอเค เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการออกกำลังกายในวันนี้เรียกเหงื่อได้ดีมากๆเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบก็อย่าลืมนะคะทุกๆเช้าก่อนที่จะกินข้าวเช้าก่อนไปทำงานก่อนไปโรงเรียนทำตามคลิปนี้เพื่อเบิร์นไขมันให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ